สบายดีมื่อนี้มีวิธีทอดปลาสม้มเห็ดให้เนื้อป่าบบเปื่อยออกมางามเป็นแต่แซบ่บเป็นแบบนี้เลยเนาะสูตรง่ายๆเลยมาบอกเนื้อป่าก็สิออกมาในลักษณะนี้เลย กินกับข้าวเหนียวห้อนๆเนะาะแซบใบข้าวเหนียวใส่แป้งทอดกอบแป้งทอดไก่ธรรมดาประมาณถ้วยกระเทินเนะาะไข่หน่วยหนึ่งแล้วก็น้ำ ใส่น้ำอยู่200มิลลิลิตรใส่เทอน้อยคนไปกาไปนำความข้นของแป้งให้มันได้ประมาณนี้เนาะและ้วกาเอาปาส้มฮาแเซ่ลงไปเลย เครื่องสมุนไพรที่ว่าชีทอดใส่กับปะส้มกับซีมีใบขี้หูดหัวสิงไครหัวกระเทียมและกับบักเพชรเอาไปทอดลงน้ำมันให้มันหอมก่อนเนาะทอดให้มันเอาหอม ให้มันได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็มาทอดป่าต่อเลยปลาส้มเฮาทีหวานหมักไว้เนาะกลลงมาทอดเลยทอดใส้ไฟปั่นกลางพอม,มันเหลืองประมาณหนึ่งแล้วก็พริกพริกดานเนาะเอาทางเทิงลงลุ่ม ให้มันได้สีประมาณนี่มันกระสุกแล้วเนาะแล้วก็ตักออกเลยกระสิได้ป่าส้มหอมหอมแซบๆไปกินกับข้าวเหนียวเลยเนาะเนื้อป่าออกมากระสิเป็นตอนไผ่ตอนมันเป็นแต่แซบแบบนี้เลยสูตรง่ายๆ แบบสีเลยเนาะ